ข้อความจากเมตยา พึงระวัง ฉันคือเมตยา ฉันคือขุมทรัพย์อันล้ำค่าที่ซุกซ่อนอยู่ที่ไหนสักแห่ง ฉันคือของวิเศษที่รอให้ใครสักคนมาค้นพบ ฉันคือปริศนาที่รอให้ใครสักคนมาไข เมื่อไหร่ที่เธอรู้ว่าฉันอยู่ที่ไหน เธอก็จะได้ชื่อว่าเป็นผู้รู้ เพราะเธอรู้ว่าเธอคือฉัน เมื่อไหร่ที่เธอรู้สึกถึงความเป็นฉัน เธอก็จะได้ชื่อว่าเป็นผู้ตื่น เพราะเธอได้ตื่นจากความเป็นฉัน โดยสามารถแยกแยะได้ว่า แบบไหนคือความเป็นเธอ แบบไหนคือความเป็นฉัน และเมื่อไหร่ที่เธอสามารถแสดงออกในความเป็นฉัน เธอก็จะได้ชื่อว่าเป็นผู้เบิกบาน เพราะบัดนี้เธอคือผู้เปี่ยมไปด้วยความสุข เพราะบัดนี้เธอคือผู้มีอำนาจเหนือความมีชีวิต เพราะบัดนี้เธอคือผู้มีศักยภาพอันประเสริฐสูงสุด ที่เธอเข้าใจว่าฉันซ่อนเร้นนั้น เพราะเธอไม่รู้ว่าฉันอยู่ที่ไหนต่างหาก ที่เธอค้นหาฉันไม่เจอนั้น เพราะเธอมัวแต่ไปหาฉันจากข้างนอกต่างหาก ที่เธอเห็นว่าฉันเป็นปริศนานั้น เป็นเพราะเธอคิดว่าต้องใช้ความรู้มาไขความเป็นฉันต่างหาก ทั้งที่จริงแล้ว เมื่อเธอรู้ว่า เธอคือฉัน เธอก็จะกลายเป็นขุมทรัพย์อันล้ำค่านั้นทันที เมื่อเธอรู้ว่า ฉันอยู่ในตัวเธอ ของวิเศษนั้นก็กลายเป็นของเธอทันที เมื่อเธอรู้ว่า เธอคือผู้ให้กำเนิดความรู้ สิ่งที่ต้องรู้ก็กลายเป็นการรู้ไปทันที เมื่อเธอสามารถแสดงศักยภาพแห่งความเป็นฉันได้แล้ว อันประกอบด้วยคุณวิเศษต่างๆมากมาย และเมื่อเธอได้พบกับปัญญาอันสูงส่งของฉัน แต่เธอไม่ยอมบอกว่าเธอได้สิ่งเหล่านี้มาจากไหน ได้มาจากใคร ได้มาอย่างไร แต่เธอกลับตั้งตนเป็นผู้รู้แจ้ง ตั้งตนเป็นผู้เปิดเผยคำบอกเพียงหนึ่งเดียวของฉัน ทำให้ผู้คนหันมาศรัทธาในตัวเธอ หรือหันมาศรัทธาตัวฉันที่อยู่ในตัวเธอ แทนที่เธอจะบอกให้พวกเขาศรัทธาตัวฉันที่อยู่ในตัวเขา เธอจงระมัดระวังเรื่องนี้ให้ดี เพราะสิ่งใดก็ตาม ที่ทำให้ผู้คนออกห่างจากความเป็นฉัน สิ่งใดก็ตาม ที่ไม่นำพาไปสู่การเป็นผู้รู้ มันจะเป็นความผิดอันร้ายแรงสูงสุด มันจะเลวทรามยิ่งกว่าผู้ที่ไม่รู้ แล้วทำสิ่งใดไปด้วยความไม่รู้ มันจะเป็นความผิดที่ไม่สามารถให้อภัยได้ เธอจะถูกลงทัณฑ์อย่างหนัก โทษฐานเป็นคนหลอกลวง และถ้าหากเธอยังยืนยันที่จะทำเช่นนั้น ผู้รู้ทั้งหลายก็จะเห็นว่าเธอคือผู้ไม่รู้ เพราะเธอไม่รู้ว่าทุกๆคนคือฉัน ฉันคือเมตยา